เพิ่นลีอยู่นั่นนี่ เขตก็ได้ นี่ นี่ ตกบ่ เดี๋ยวบอกกอเห็นเขตปะ บ้าเขตหน้าใหญ่ พี่น้อง โอ้ อ่าตั้งหมานบรีบอกกอบ เฮลฮะนะ โหตัวมันใหญ่ ว้า กราบทักทายสบายดีพี่น้อง วันนี้ก็พบพ้อกันอีเล่กับสดาเส้นเก้าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย อัน พบพ้อกันยามค่ำๆมืดๆแบบนี้แหละ สดาว่าสิไปก้านเขตพี่น้องเอ้ยผู้แหละลงทงลงทาผู้แหละ มื้อนี้นะอากาศมันร้อน เขตส่งสีอ้อคืดวาวะก็เลยว่าสิไปลองเบิ่ง กับน้องสาวกับหลานได้ ปะไปลุ้นน้ำกัน จักสิมีหรือบ่ นี่ไปแล้วกับหลาน ผู้น้องสาวยังก่อนเลยทางหน้าผู้ เกมลงทงลงท้าผู้แหละ ตอนเว้นพักคือว่า สีฮ้อนๆน่ะนะคิดว่าบางทีเจ้าว่าเขตน่าสิอ้อก็เลยไปลองเบิ่ง จักมีหรือบ่มีเด้อไปเบิ่งนี่ละ ฮอดแล้วฮอดทงฮอดท้าแล้ว
เห็นพวกนี้
เห็นสองตัวว่ะ
นี่ นี่เห็ด อีกแบบเห็ดน้อย
เขียนน้อยทั้งหมดเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยหลุมพวกนั้นแหละพวกนั้นแหละยามมันนะไว้ไว้มันตัด ยามหลุมกลางคืน
มาอีกแล้วยามลมกลางคืนคือเก้า
ซอยมวย
ประมาณซ้ำ
มอง
ดอกหันกัน
เป็นไอ
เฮ้ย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 โอ้ยบอกกบบอกกบ
เอาล้มล้ม
ว้า
เอาได้แค่หน้า
ชิเลยชิเลย
โอ้หมานหมานหมาน
โอ้คนหมานได้เปล่ากบ ชิเลยเยอะบ่
อ้ายอย่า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 
ทางนี้ก็นี่นี่ทางนี้ก็หมานเลยพี่ โอ้ยบ่าวก๊อปปี้หมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง ชิเลอร์สาวขันหมานบ่
โอ้หมานเลยเนาะ หมานดอ
หมานอยู่หลุมเนี่ยพวกนี้เนี่ย
อ๋อสุดยอดเลย
อย่าพาเอาเฮ้ย
หลานคอย อันนี้นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ชิเลอร์ชิเลอร์
นี่
ว้าว
ได้แล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่อยู่เนาะ ชิเลอร์บอกกอบ เฮขาค่ำบอกกอบอ่ะ อืมนี่เนี่ย ตัวใหญ่อยู่นะเนาะ โอ้หมานไว้มันนี่ มันหอนเนาะ
ว่าจะซื้อเลขไปซื้อสามอ๋อเลขจะซื้อก็บ่เอา
หอนนะมันในหมาน
ลืมซื้อเลข
หาอยู่บอนซุมในดินซุมนี่ อันอาหารนี่มันซุ่มๆเด้ เด้นั่นนั่นนั่นในหูนั่นนะเห็นหน้านั่นนะ นี่นี่หลุมนี่นี่
เอาไหมไอ้
เห็นปะ
เอาหิบเอาหิบจกเอา
โอ้เห็นหน้าเห็นหน้า ได้ป่ะประกอบ
ได้บ่ไอ้
สิเลอ หลุดมือจะได้ <laughs> ได้ป่ะ เฮ็ด ป๊าด ตัวใหญ่เว้ย เออบ่าวกอบหมานหลี ผู้ นะ ตัวบางใหญ่พี่น้อง โอ้ยหมานหมานหมาน บ่าวกอบปีหมานหลี หายไปกันต่อ มันเป็นถึงไปแหละ เออคุมลายแค่นี้ บอนเขาคุดหูกระปูเลย มันเป็นหลุม เยี่ยมมึงดู
ไอ้มีไปไหนไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
พูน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 ละ
พี่เด้อ
ระวังมือเขาเลย เห็นปะ
บ่ได้
มือข้างนะข้างนะ
บ่ได้มีพี่เด้เลย
เอาลงหัน ไก่แล้วบ่ซะมันเป็นหูปะจักตรงนี้ได้ เห็นได้นั่นนั่นนี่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 
ไหลคน
นั่นนี่
โอ้ตัวใหญ่เลย
หาก็บ่เห็นไปแล้วป่ะ
เอ้ามันหกเนาะ
นี่ ตัวบักใหญ่
ไหลจนที่ตาย
ไปไปต่อ มันเฮาหลุมนี่เนาะ
ไหมเด้อ
จะทิมมันไหมป่ะ
ตัวนี้นะบ่ได้อันนั้นใด
เยี่ยมมึงดูนะ
มันมันบ่ได้มีเรือโค้งใดหลุมตัวนี้นะ
ขุมนี่ได้ไอ
เคยมาเพิ่นว่าจบ
อย่าจกเด้อเยี่ยมมึงก่อน นี่ป่ะ เดี๋ยวเยี่ยมเบิ่ง มีบ่มีข่อยเบิ่ง บ่มีขุมนี่
เอาไหม
ขุมนี้ก็มีอีกละ ตัวเยอะบ่
นี่ดิเอาได้ไหม
ว้า
นี่เอาจับเอา
ขุมเลยก็มี
เอานี่
เอาเอาเอาบอกอบ อ่าแค่หน้าอีกคือเก้า เออบอกอบตั้งหมานอะไรได้พี่น้องเอ้ย
ถูกไหม
ฮะ บอกอบปีหมานได้มันนี่ได้
ตัวนี้บ่มีว่าหาแย่บ่นะ
มันเฮาอยู่แถวขุมนี่ หากลางคืนนี่แหละกลางคืนครับไม่ได้มาหา เด้อบอกอบ เฮ็ดพี่เหรอ โอ้เพิ่นเห็นแค่หน้าพี่น้อง บอกอบนะ สิเลอ ตัวเยอะบ่บอกอบ ว้าถูกจ้าของแสงตาแค่หน้าบอกอบนะ ตั้งหมานพี่น้องเอ้ย นะ ได้หลายก็สาวอีบจัก อืมหากินหมานได้บอกอบนี่ได้ ไปไปต่อบอกอบ คือแสงตาเข็ดหน้าพี่น้อง อยู่ขั้นปุ๊ไปเบิ่งก็คือก่อน แม่นอยู่บ่ แม่นอีหลีนี่ตัวบังใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ หมานอยู่หมานอยู่มื้อนี้ คิดว่าสิบ่ได้ซะดอกมาแล้วก็พอเห็นอยู่ ตัวนั้นอยู่ก็อยู่ขั้นดอกปุ๊ ไปไปเบิ่งอีกพี่น้อง ไปเบิ่งคือๆเบิ่ง คอยไก่นี่เชื่อว่าแม่นได้เสกตาเขตนะ เบิ่งคือเบิ่งเนาะ แม่นอีหลี เขียนหน้าเขียนหน้า ได้มาอีกแล้ว ตัวนี้เสือบัวใหญ่ นี่ ก็ได้ซ้ำนี้ ปะไปต่อ นี่เพื่อนลีอยู่ในนี้ เข็ดหน้าเข็ดหน้า นี่ตัวบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เด้พี่น้อง เข็ดหน้าเข็ดหน้า หักขาก่อน นี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว เฮ้ยเลยบันนี้นะ อืมเข็ดขาค่ำ ขากอะไร นะพี่น้อง สองตัว
มันหลี
ดีนี่ นี่ อาฮักบอกก๊อบ
อืม
ชิเลยตัวนี้
เอามันมีสองตัวกับปั่นกันคนละตัว
นี่ อ้าว สองนาลาน เห็นเขตช่องตุ แค่หน้าแค่หน้าพี่น้อง เห็นอีกแล้วไปเบิ่งเคอๆมันเนาะ ตัวน้อยหรือตัวเยอะ ตัวบนยืดนะ น้อยๆอยู่เลย ซ้ำนี่ ได้มาอีกแล้ว โอ้ เขาบอกกอบเห็นเขียดหน้าใหญ่ พาไปเบิ่งพี่น้องใหญ่ซ้ำเลย ได้ยินแต่เพิ่นเอิ้น เออ นะ เยอะเลยนะพี่น้อง ตัวบ่ก็ใหญ่เนอะ จับดูบ่กอบ ก็ปึ๊บท่านบ่ ว่าลักไปแล้ว ปอด ตั้งหม่านบ่กอบหากินม่านได้บ่าวนี่ โอ้ ห่านหักขาเออว่ะ สิเลิกห่านทักแล้วล่ะ พูน ตัวบักใหญ่ๆมานมานบ่กอบไป นี่เด้อ
บ่ได้ใหญ่เด้ นะมันหลีอยู่
เข็ดหน้าเข็ดหน้า
โตบ่ได้ใหญ่ ตาย
อยู่เล็บขัดนี่เนาะมันซุ้มนะ กระโดดกระดับเดียว หมานได้มานี่ได้ มีแต่เขตตัวใหญ่ๆ เบากอบแห่งเต็กหมานนะ มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องไอ้เพิ่นนะ
นี่
ฮะสำคัญเห็นนี้แหละ
นี่
ใหญ่บ่
ใหญ่
ป๊าดตัวนี้ยังใหญ่พี่น้อง นะ ป๊าดเขตหน้าใหญ่ โอ้สาวคันก็หมานได้ไหม โอ้ โอ้บกอบก็ได้
ยามลูกบ่
เออดึกเลยแห่งเต็กเนาะเอามานั่งเป็น ตอน หัวแรงเขามาค่ะบ่ได้เห็นไปเลยได้ ตอนนี้มันดึกๆได้แล้วผ่าน เห็นเห็นลาย เอามานั่งอยู่แถวนี้ เห็นแต่แสงตาไปเบิ่งคือๆพี่น้อง อยู่ข้างหน้านี่ กระปับ ไม่ ตัวใหญ่ๆ ได้มาแล้วได้มาแล้ว นี่ มันมันมัน นี่ หลายเติบแล้ว ระวังได้จก เห็นแล้วบ่จงๆเอาไม้เคมึงเนาะ
เห็นเขียดเรา
เห็นเอาหัน เบิ่งดูสะ
อันนี้คันมีก็บ่แห้งบ่ได้หลาย
นี่
มีบ่ เห็นบ่
นี่
นี่ติ่งอยู่เนี่ยจ้ะ จะไปตองเอาก่อน สิเลย นี่ติ่งอยู่ฮะนะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เอา นี่ ยามลมกลางคืน บอกก๊อปปี้โอ้ย
เย็นน้อย
เขตน้อยวะ เขตหน้ามันบ่ทันได้ใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่อะไรเพื่อเลยใหญ่คู่โต เบิ่งอีน้องเบิ่งเลยบ่ เพิ่นลีอยู่นั่นนี่ เขตก็ได้ นี่ นี่ ตกบักใหญ่ๆ หมานไม่หมานอยู่มันนี่ นั่น นี่ได้หลายเติบแล้ว จับไปจับมาก็ได้ อันนี้เฉพาะของสาวดาวได้ ของหลานของอันนั้นตั้งฮะ เมื่อแล้วบัดนี้ใช่พี่น้องเอ้ย ดึกดื่นละ กลับมาสิฮอดเฮิรนแล้วนะนี่หายประตูแล้ว นี่มาฮอดเฮิรนแล้ว เขาโฮมกันสามคนได้ซ้ำนี้เลยพี่น้องเอ้ยทั้งเบากอบแด้สาวขันและก็สาวดาวโฮมกัน วันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่แค่แด้ก็ไปแต่ก่อนอยู่ได้ นี่ จำนี้เลยพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพบกับสาวดาวคลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย